ไขควงในตำนาน มาแล้วครับทุกคน ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีวัยรุ่นนาฬิกาและเพื่อนๆเซียนนาฬิกาทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำไขควงนะครับ แต่ ขอใส่นาฬิกาสิบเรือนนี่ครับใส่นาฬิกาธรรมดาโลกไม่จำผมเลยต้องใส่สิบเรือนนะแล้วก็วันนี้จะมาแนะนำไขควงสำหรับคนที่อยากจะเป็นช่างนาฬิกามือใหม่ให้เริ่มต้นด้วยไขควงนี้นะครับมันเป็นจุดเริ่มต้นเวลาเพื่อนๆจะปรับสายนาฬิกาอย่างเช่นปรับสายนาฬิกาผู้หญิงแบบนี้นะผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับเห็นไหม นะหรืออยากจะเปิดฝาหลัง g-shock นี่ฝาหลัง g-shock Baby G มันใช้ ไขควงเนาะใช้ไขควงแบนหรือไขไขควงแฉกนะครับเปิดฝาหลังนะครับนี่ฝาหลังเห็นไหมเราอยากจะเปิดมาเช็คถ่านอยากจะเช็คกันน้ำใช่ไหมอยากอยากจะเช็คยางกันน้ำก็ใช้ไขควงตัวนี้นี่หรืออยากจะเลื่อนสายนะเลื่อนสายตัวนี้มันใช้ดีมากเลยสมมุติว่านี่ไขควงนะนี่ นี่ งัดอย่างนี้นี่งัดตัวนี้ก็เวลาเวลาเวลาเราเลื่อนสายเนี่ยผมได้แนะนำให้จับตัวนี้ไว้จับนี้ไว้ไว้ให้แม่นจับฝั่งนี้นะแล้วก็งัดลงนี่อย่างนี้ไขควงแบน ปึ๊บ นี่มันก็ได้แล้วเห็นไหมอ่าแล้วไขควงตัวนี้พิเศษตรงที่เห็นไหมได้ยินเสียงไหมเวลาผมรีวิวไปเนี่ยนะจะดังนี้นะ ก็ นี่พอเปิดมาอุ๊ยเปิดง่ายมากนะนี่ มันจะมีอะไหล่มาให้อีกสามตัว ถ้ากับว่าเพื่อนๆซื้อในราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาทเพื่อนๆจะได้ สี่อย่างเลยนี่ นี่ชัดๆมองเห็นไหมเอ่ย อ่าได้ไขควงแฉกสองอันไขควงแบนสองอันก็เท่ากับเป็นสี่อันนี่แล้วแล้ววิธีการเปลี่ยนนะง่ายมากนี่ เดี๋ยวท้ายคลิปอย่าอย่าเพิ่งกดปิดคลิปนะเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะเปิดฝาหลัง g-shock ให้ดูว่ามันเปิดยังไงนะเราหมุนเกลียวอย่างนี้นี่ นะครับ นี่ เกลียวแบบนี้ปึ๊บ ก็หลุดมาแล้วนี่ก็ดึงแค่นั้นเองนี่ขนาดผมใส่ถุงมือผมยังดึงได้ไงไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะครับซื้อไปคุ้มแน่นอนครับ ผมก็ใช้มาหลายปีแล้วนะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่เวลาใช้ก็เก็บให้เรียบร้อยแล้วกันที่คือที่สำคัญสุดเครื่องมือเนี่ยเวลาเรามีเราก็อย่าไปวางทิ้งขว้างเนาะของซื้อมาก็มีราคาโอเคส่วนวิธีเปิดฝาหลัง g-shock ก็นี่พอมีนาฬิกา g-shock ใช่ไหมเราก็ คว่ำนาฬิกาลงที่พื้น พอเรานึกปุ๊บเราก็ใช้ไขควงตัวนี้ หมุนนะครับ นี่หมุนเลยนะครับแต่ถ้าจะให้ดีแนะนำให้ใช้ฝั่งเขาเรียกว่าเป็นฝั่งแฉกเนาะ ฝั่งแบบที่เป็นแฉกเวลาไขฝาหลังมันจะไขง่ายอ่ะเดี๋ยวไขให้ดูเลยแล้วกัน เขาเปลี่ยนก่อน สำหรับใครซื้อตัวนี้นี่ผมจะแถมผ้าเช็ดนาฬิกาให้ด้วยผืนหนึ่งนะ สี่ร้อยเก้าสิบบาทเก้าร้อยพันกว่าผมไม่ขายนะผมขายราคานี้เท่านั้นนะครับนี่ ส่วนสีเนี่ยผมขอคะให้แล้วกันบางทีมันก็มีสีแดงสี อะไรต่างๆเนาะใครสั่งมาก็จะคะให้นะครับคุณภาพดีนะไม่ใช่แบบกะโหลกกะลาของแบบไม่มีคุณภาพนะครับไม่ใช่แบบนั้นนะผมไม่เอามาขายแล้วก็ซื้อไปมีปัญหาอะไรเปลี่ยนได้ครับตรงไหนเสียตรงไหนชำรุดส่งมาเปลี่ยนได้มาเคลมได้ต้องบอกด้วยว่าซื้อกับคนไทยราคาคนไทยแล้วก็ดูแลโดย วอช ทู วี ร้านนาฬิกาในตำนานกลับมาแล้วครับปีนี้ โปรโมชั่นเนี่ยผมเริ่มวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมปี สองพันยี่สิบสอง ผมลุยออนไลน์เต็มที่แล้วปกติก็อยู่เบื้องหลังเนาะมาหลายปีแล้วแต่ปีนี้จัดเต็มและเปิดหน้าแล้วครับตอนนี้พร้อมลุยเต็มที่เพื่อ เอฟ ซี และเพื่อนๆทุกคนนะครับจะได้มีสินค้าดีๆแล้วก็สินค้าที่สำคัญคือราคาไม่แพงเพราะผมลดกระหน่ำในรอบหลายปีเลยปกติไม่ปกติไม่ค่อยลดนะเพราะผมแบบเป็นคนแบบอินดี้อ่ะเราแบบว่าไม่ค่อยเหมือนใครแต่ปีนี้เราอยากจะเหมือนชาวบ้านเขาหน่อยเขาเน้นขายถูกเราก็ถูกเหมือนเขาโอเคมา โม้ซะยาวเลยนี่พอเรามีตรงนี้ใช่ไหมไขควงแฉกนะแต่ระวังงี้นะเวลาวางวางงี้นี่ปึ๊บ จับให้มั่นนะครับไข ปึ๊บนี่แต่ทำให้วางกับพื้นนะ อันนี้ผมแบบ นี่เวลาหมุนก็เขาเรียกว่าหมุนแบบว่า เราคิดถึงฝาขวดน้ำอะว่ามันหมุนเข้าหมุนออกยังไงไอ้เกลียวพวกนี้มันเหมือนเขาเรียกว่าเกลียวมาตรฐานเหมือนน็อตอะถ้าผู้ชายจะรู้ว่าหมุนเกลียวจะหมุนไปทางไหนเพราะแต่งรถบ่อยเนาะนี่เสร็จปุ๊บเราก็จะได้น็อตมาและน็อตที่สำคัญเนี่ยอย่าทำหายนะ นี่เดี๋ยวเรามาแล้วกระจิ๋วเดียว โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้เนาะอ่าโอเคเรามาย้ำโปรโมชั่นกันอีกครั้งหนึ่งนะตัวนี้ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทฟังไม่ผิดนะครับขายแค่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทแต่บอกได้เลยว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นอาวุธประจำกายสำหรับผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้นะครับสำหรับคนที่เล่นนาฬิกาเริ่มต้นผมแนะนำให้ใช้เครื่องมือตัวนี้มันอเนกประสงค์จริงๆมันใช้ได้แล้วมันแข็งแรงทนทานมันมันแข็งมากโอเคครับสำหรับใครที่รับชมคลิปนี้จนจบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะโอเควันนี้ผมและ วอช ทู วี ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ